สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ปุ๋ยนะครับ ว่าตัวไหนใส่แล้ว ข้าวนี่แตกกอดี ต้นเขียว ใบสมบูรณ์ ก็ รู้ๆกันอยู่นะครับ ปุ๋ยที่ใส่แล้วแตกกอดีก็คือ ที่มีไนโตรเจนถึงสูงนะครับ อย่างเช่น 4600 ยูเรีย แล้วก็ 3000 แล้วก็ ปุ๋ยตัวนี้ เป็นปุ๋ยของ ไม่ได้โฆษณานะครับ เป็นปุ๋ยของท็อปวัน ก็มีประสบการณ์ชาวนาก็บอกว่าใส่แล้วแตกกอดีนะครับ สูตร 27 12 6 นะครับ ก็ ถือว่าตัวนี้ มันมีทั้งไนโตรเจน แล้วก็ฟอสฟอรัส แล้วก็ โพแทสเซียมครบนะครับ มันจะไม่ได้มีแต่ไนโตรเจนอย่างเดียวเหมือน 4600 กับ 3000 ก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวนานะครับ ก็ลองนำไป พิจารณานะครับ ว่าจะใช้ตัวไหน ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วยูเรีย มันทำให้ข้าวงามแตกกอดีก็จริงนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดินของท่านไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่มีการปรับปรุงดินที่ดี นะครับ ข้าวของท่านก็ไม่อาจจะแตกกอได้ ต่อให้ท่านใช้ปุ๋ยที่มันมีสูตรตัวหน้าสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่า ปุ๋ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เป็น ส่วนประกอบทั้งหมดในการที่ทำให้ข้าวแตกกอ อาจจะ มากกว่า 50% ส่วนที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ข้าวแตกกอทั้งหลายก็คือ ดินที่สมบูรณ์ แล้วก็การ ปลูกข้าวระยะ พอสมควร แล้วก็ การควบคุมน้ำนะครับ จะสังเกตในรูป จะสังเกตว่า น้ำจะไม่เยอะ จะทำให้ข้าวเนี่ยได้รับออกซิเจน แล้วก็รากของเขาก็จะดูดกินปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้น นะครับ ก็จะทำให้ข้าวแตกกอดี ทีนี้มาดูที่ตัว 3000 นะครับ ตัวนี้ก็คือ เขาเรียกว่าปุ๋ยเชิงผสมนะครับ ที่มีส่วนประกอบของยูเรีย 4600 แล้วก็ปุ๋ย 2100 แล้วก็มีธาตุอาหารรองเสริมนะครับ ตัว 300 จะมีซัลเฟอร์ แล้วก็ แมกนีเซียม แคลเซียมนะครับ เป็นธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ซึ่งปุ๋ยสูตรตัวนี้ใส่แล้วมันจะเขียวทนนาน แล้วก็ทำให้ข้าวแตกกอดีนะครับ ซึ่ง 3000 นี่มีธาตุอาหารไนโตรเจนอยู่ที่ 30% และยังมีธาตุอาหารรองเสริมได้แก่ซัลเฟอร์นะครับ อย่างที่บอก แมกนีเซียม แคลเซียม โดยอัตราธาตุอาหารไนโตรเจน 30% ก็ยังถือว่าสูง แต่ยังไม่เท่า 4600 นะครับ ฉะนั้น ปุ๋ย 30-0 จึงนิยมถูกนำมาใช้เพื่อการเร่งต้นเร่งใบแล้วก็เพิ่มการแตกกอในนาข้าวนะครับทำให้ใบเขียว ตัวนี้จะเขียวทนนานเพราะว่ามันจะมีธาตุรองอาหารเสริมด้วย นอกจากนั้นก็ การที่มีส่วนผสมของธาตุอาหารรองอย่างเช่นซัลเฟอร์แมกนีเซียมแล้วก็แคลเซียมเนี่ย ยังช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับต้นพืชนะครับทำให้พืชนี่ดูดซึมอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากขึ้นนะครับ นี่ก็คือ 30-00 ส่วน 21-0 กับ 15-0 นี่ก็ จะเป็น ไนโตรเจนเหมือนกันแต่ อาจจะไม่นิยมสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็เป็นยูเรีย หลังๆมาก็จะเป็น 30-00 เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงหลังยูเรียสูงนะครับราคา ก็จะหันมาซื้อ 30-0 ซึ่งก็ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากนักแต่ว่าก็ พอช่วยประหยัดต้นทุนได้นะครับ ซึ่งปุ๋ยตัวหน้านี่เองนี่ ทำไมถามว่า พวกปุ๋ยสูตรนี้จึงทำให้ข้าวแตกกอดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งคือ จะไปเร่งต้นเร่งรากเร่งใบ นะครับ มันจะทำให้ข้าวนี่แตกกอ ได้เร็วมากกว่าที่จะใส่สูตรอื่นนะครับ อย่างเช่นถ้าเราใส่สูตรเสมอเนี่ยก็จะบำรุงทุกส่วน แต่เพื่อนๆก็ไปพิจารณานะครับ ที่จริงก็อยากให้ใส่ให้ครบทุกธาตุอาหารนะครับ แต่คลิปนี้ก็คือพูดในเรื่องของทำให้ข้าวแตกกอก็ต้องเน้นไนโตรเจนสักหน่อย แต่การทำนานี่ต้องใส่ให้ครบทุกธาตุอาหาร ครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ